มันนั่งอยู่ตรงนี้ทำไมไปนั่งตรงนู้นสิฉันใช่ลูกสาวฉันนั่งตรงนี้ไป
พลอยแม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
พี่ชง พี่ชงไปนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวพลอยเอาผลไม้ไปให้
ได้จ้ะ แม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอลูกมานั่งก่อนสิ
ครับผม
โอ้ยคงเหนื่อยน่าดูเลย
ไม่เท่าไหร่ครับแม่
คิดถึงจังเลยลูก
ครับแม่
ดูละครดีกว่า
ครับ
ทำกับข้าวเสร็จแล้วน่ะแปลเสื้อผ้าข้างบนลงมาซักด้วย ยืนซื้อมืออยู่ทำไมไปสิ
ค่ะ
แม่ครับถ้าว่างๆมีอะไรที่ช่วยพลอยได้ก็ช่วยพลอยทำนะครับไม่ใช่ให้พลอยทำคนเดียว
ทำไม ก็พลอยเขาไม่ได้ทำงานข้างนอกทำงานในบ้านก็ถูกแล้วนี่ลูก
ใช่แล้วครับแม่เป็นลูกสะใภ้อ่ะก็ต้องทำงานพวกนี้แหละ อืมแม่ครับเราไม่ได้ไปหาน้องสาวมานานแล้วพรุ่งนี้เราไปหาน้องสาวกันไหมครับ
ดีเลยลูกแม่คิดถึงลูกสาวสุดที่รักของแม่มากเลยงั้นเราไปพรุ่งนี้กันเลยนะ
ได้ครับแม่ พลอย พรุ่งนี้คุณออกไปข้างนอกกับผมหน่อยนะผมมีอะไรจะให้คุณดู นะครับผมมาแล้วครับ
มากันแล้วเหรอจ๊ะ มามาเข้ามาจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
นี่ของฝากครับ
ขอบใจจ้า
อ้าวแม่ พี่ชงพี่พลอยมาพอดีเลย
แม่คิดถึงลูกน่ะก็เลยมาหา
ป่ะเดี๋ยวไปนั่งกันแม่ มานั่งก่อนค่ะ นั่งก่อนนั่งก่อนแม่นั่งก่อนนะ มาพี่ชงพี่พลอยมาสิ
นั่นยังจะนั่งอีก ทำไมไม่ไปเอาน้ำมาให้แม่กับพี่ชายพี่สะใภ้ไป รอก่อนนะคะ
นี่ค่ะแม่น้ำ
นั่นยังจะนั่งอีกทำไมไม่ไปทำกับข้าวคนรอกินทั้งบ้าน ไป ตามสบายนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวก่อน
นั้น ลูกมาหาแม่หน่อย แม่ผัวลูกอะทำอย่างนี้กับลูกทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะแม่ ทำไมเหรอคะ
มันนั่งอยู่ตรงนี้ทำไม ไปนั่งตรงนู้นสิ ฉันใช่ลูกสาวฉันนั่งตรงนี้ ไป นั่งนี่ลูก แม่ว่าอย่าอยู่เลยกลับบ้านเราเถอะ
แม่แม่จะทำอะไรของแม่เนี่ยลูกสาวแม่อยู่บ้านหลังเนี้ยก็มีความสุขดี
ความสุขงั้นเหรอชงดูสิแม่ผัวทำกับน้องสาวเธออย่างนี้เธอยังคิดว่าเขามีความสุขอีกเหรอ
แม่ตอนนี้แม่เริ่มรู้สึกสงสารนันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ พลอยก็รู้สึกเหมือนที่นันรู้สึก ลูกสาวใครใครๆก็รัก แม่ เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ
ขอบคุณนะพี่ ก็มีแต่พี่เนี่ยแหละที่เข้าใจฉัน
ไม่เป็นไรหรอกที่พี่ทำไปทั้งหมดอ่ะก็เพราะว่าอยากให้ครอบครัวเรารักกันมากขึ้น นะครับออกมาได้แล้วครับ แม่ครับ อันที่จริงลูกสาวแม่อยู่บ้านหลังนี้ก็มีความสุขดีครับ ที่น้าทำไปทั้งหมดอ่ะ ผมเป็นคนบอกให้ทำเองครับ ผมแค่อยากให้แม่ รักและใส่ใจภรรยาผมมากกว่านี้
แม่เข้าใจแล้วล่ะต่อไปนี้แม่จะรักลูกสะใภ้เหมือนลูกแม่เองเลยนะ
ครับแม่
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ